คนหัวปลา หัวปลานิ่ มันวันพุธเนาะ วันพุธ วันพุธวันพุธ วันพุธสีแดง อากาศดี เมื่อเช้าไปส่งครีม ส่งครีมไปแฟนคลับ ผู้ใดอยากสวยอยากใส อยากสิวฝ้าหายแอดไลน์หายันผู้ใดซื้อครีมสครีมครีมกับผิวไก่ฝ้า อ่ะสวยนะใส อืม ใส่แล้วผู้ใดเป็นฝ้ามันก็สิค่อยๆเปิดออกดอก อืมมันบ่แม่น ใส่มือนี่หายไปเลยบ่แม่นเด้ ใส่มันก็สิค่อยๆเปิดออกมันบ่กัดหนา บ่ทำให้แพ้ ไม่ทำให้แพ้เพราะอะไรเพราะเราไม่ได้ท้องไง อืม ตากับสมอง แบบบอกให้ ผมกับพวกผม ใส่ครีมนะที่ยันผู้ขายนะ ไม่แพ้ไม่เป็นผื่นไม่ขึ้นผื่นไม่คันอืม โอ้มันฮ้อน อืม มันเลิศ เนื้อมันขาวโอ้ฮ้อนฮ้อนฮ้อน อืม มันแห้ง อืม แซ่บ เลิศ อืม แซ่บ อืม เลิศเหมือนกันนะ หน่อย ลืม ลืมสวยผมยังลืม เดี๋ยวสวยไว้ทีหลังนั่งกินกันก่อน อืม โอ้แซ่บ เลือดมันใจเลยก่อนเขากำ เขากำจำเป๊ะเลย ผักผักนี่ไหมผักซี่ผักซี่ลาว นี่ว่าหูซื้ออืม ข้าวโพดอ่อน อืม จะบอกไง เขากำ เขากำต่างประเทศนี้เขากำกินเนี่ย จะบอกไง มันติดมืออืม มันติดมือ ติดมือติดมือ อืม อืม แซ่บลืม ดอกแค่ ซื้อดอกแค่มัน ลืมมาดอกแค่ไม่เห็ดใส่ ลืม เขียวพ่วง เอาก้างมันข้างมันเดี๋ยวเดี๋ยว ทีนี้เราพักก็ไปปลูกผักปะไปพักก็ไปปลูกผัก พอมีต้นอ่ะนั่น ต้นมะกอกน้ำก็มันต้นมะกอกน้ำ ต้นมะกอก มะกอกที่มะกอกตำฮวงไหมที่เขาใส่ตำฮวงไหม ปลูกกินยอดมัน ปลูกกินยอดมัน ซื้อมา ซื้อมาเป็นเสียลงกระถางแต่ว่าบ่เอาลงปลูกดินเด็ก ยังบ่เอาลงปลูกดินลงกระถางก่อน สิเปลี่ยนกระถางไหมอืม เพราะซื้อมาน้ำเพลินอ่ะ มันเป็นกระถางพลาสติกนั่นเก่าแล้วมันแตก วันนี้ยังพูดซื้อเป็น กระถาง ไม้ไผ่นะ ที่เป็นสารมันนี่ใจกระถางไม้ไผ่ มัน เมื่อหนาหนาว ก็เสียล้มปลูกทั้งกระถางเลย มันจังมาตายอืม เดี๋ยวเอาเขาออกมันสิตาย หากมันสิขาดนะ มีผักหวานความ ผักหวานอ่ะ ก็เป็นผักหวานบ้านเพื่อนมีผักหวานปลา ก็จะเรียกแม่เบิ้ล บอกเองพูดเลยเด้อ นี่พูดซื้อมาปลูก ที่บ้านนี่พุ่มกว้างนะ อันนี้สิว่าปลูกต้นไม้อันดอกไม้บอกดอกหญ้าแล้ว สิปลูกกัน ต้นผักหวานไปกินผักหวานแล้วกัน ต้นแข้งสินะ อืม ไม่กินดอกกินหยอดมันต้นแข้ ถ้าอมสิอืม ผักขาผักพิฆาตโอ้ผมกับพ่อผมเนี่ยเป็นตะไนอืม วันที่หาเดือนหน้า วันที่หาเดือนหน้า มาเด้อมาเด้อ ไม่ใช่ในพูดเด้อ ปาร์ตี้ วันที่หา อืม เพื่อนสิมากับมาเด้อวันที่หาน่ะ ปาร์ตี้ปาร์ตี้ ปาร์ตี้ยังบ่บอกอืม ผู้ใดอยากหูมาเลยอืม ปาร์ตี้ปาร์ตี้ เหมือนผู้ใดอยู่วิกตอเรียอยู่วิกตอเรียอยู่เมลเบิร์นอ่ะ วันที่ห้าเดือนหน้ามา มีปาร์ตี้อืม มันมีโควิดแล้วไหมจัดปาร์ตี้ได้ จัดปาร์ตี้เย้ยโควิด วันที่ห้าเดือนหน้า วันที่ห้าอุ้ย <laughs> มือดิดกันอยู่วันที่ห้าเดือนหน้าวันที่ห้าเดือนหน้านะมีปาร์ตี้จัดปาร์ตี้เย้ยโควิด เพราะว่าโควิดบ่มีหรอกไง โควิดบ่มีหรอกเด้ออสเตรเลียไม่เบิร์นมันมีโควิดเลยเด้ ทีนี้อยู่ ซิดนีย์น้อยนึง บ่หลาย ประมาณสองสามคน เพิ่นป้องกันดีไง เพิ่นป้องกันดีรัฐบาล กลัวสิป้องกันดีกลัวสิบ่มี เพิ่นล็อกดาวน์เป็นสามเที่ยหมดเลย ล็อกดาวน์สามเที่ยพุ่นน่ะ อืมที่บอกให้ ต่างประเทศอ่ะ อินเดียที่เป็นโควิดค่ะนะ อินเดีย คุมบ่อยู่เลยอินเดีย อินเดียคุมบ่อยู่โควิดอ่ะ กับไทยก็เป็นหลายเนาะระบาด พวกดารามาปล่อย ดารงดาราเนี่ย มันก็เบื้องข้างว่านพลอยเชื่อมานบอก พลอยเชื่อมานโควิดเป็นโควิดไปเที่ยวทั่วทิศทั่วแดน เที่ยวสมุยไปเที่ยวสมุย ขอกำขอกำ ขอกำแท้แท้ มันติดมือเห็นปะ มันติดมืออืม อืม เลิศ อืมแบบ จะปลูกกับเทียมนะ คือกับเทียมมัน ไม่ต้องกับผังไว้ซื่อๆนี่ อากาศไม่ดีได้มัน กระเทียมมันหลายนะ ปลูกกินใบมัน ผัวไปเฮ็ดหรอกดันทุลังเฮ็ดคือ พ่อใหญ่บ่เฮ็ดดันทุลังเฮ็ดข่อยสิเฮ็ดเฒ่าข่อยสิเฮ็ดข่อยอยู่ซื่อบ่เป็นดอก อืมอืม อืม อืมไปลองมันแซ่บ แซ่บเลยอืม มันเลิศ